เทศบาลเมืองควนลัง โดยกองสวัสดิการสังคม จัดอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชน กิจกรรมการปักผ้าปาเต๊ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์ ชุมชนวังหลัง หมู่ที่ สี่ ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จัดให้มีการอบรมอาชีพเชิงปฏิบัติการ ให้กับสมาชิกกลุ่มอาชีพที่มีอยู่เดิม กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรีเทศบาลเมืองควนลัง กลุ่มผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ผู้ว่างงาน เยาวชน และประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว พัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกลุ่มอาชีพ กลุ่มแม่บ้าน ประชาชนทั่วไป เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้จำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนางนันทพัฒน์ เขียวเทพ ประธานชมรมผู้สูงอายุรักสุขภาพน้ำน้อย เป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ และสาธิตการปักผ้าปาเต๊ะ